กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hunter League นะฮะซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมบนมือถืออีกเกมหนึ่งที่ผมจะเอามาลองเล่นกันในวันนี้ นะฮะก่อนอื่นเลยนะครับก็ Tap to start ไปก่อนฮะ Touch ดีฮะเราเรียก Touch to start นะครับผม เข้ามาตอนแรกนี่ เหมือนกับว่าเขาจะให้เราฝึกอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ขี้เกียจอ่านฮะข้ามไปเลย เดี๋ยวนะ กอไปเลยได้ไหมนี่ รู้สึกมันจะเป็นเกมที่ ยังบอกไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> ว่าให้ทำอะไร มีการเลือกทีมแล้วก็ อ๋อเหมือนกับบอกมันได้นะว่าเราจะสั่งให้มันไปทางไหน นะครับ <coughs> ดำเนินการอย่างรวดเร็วแล้ว กดเลือกที่ monster อ๋อมันสามารถกดเลือก monster แล้วก็ตีได้ด้วยฮะ บอกกันว่ามันมีแบ่งเป็นตัวแท้งแล้วก็ support อยู่ข้างหลังด้วยนะครับผม ข้ามไปฮะ มีการกวาดลงมา อ๋อมีเทคนิค skill ด้วยครับผม เดี๋ยวน่าจะให้เราใช้ skill ในเร็วๆนี้แหละ ด้านกราฟิกเหมือนจะไม่ค่อย น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับถือว่าใช้ได้อยู่ฮะ มอนนี่ก็ไม่เปราะเกินไปฮะ กำลังแบบว่าพอดีพอดีเราใช้ skill ไม่ได้เหรอ น่าจะยังไม่ให้ใช้นะครับ นี่ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นบอสนะครับนี่ มีขำกันเล็กน้อยโอ้โหบอสตัวโคตรใหญ่ ผู้เชด เอ้า โดนแล้วเมื่อกี้ เอ้านี่บอสจะขวิดกูแล้วเหรอเนี่ย แม่งไม่ขวิดแม่งสับเลย อะไรวะเนี่ย ทำอะไรต่ออะ hunter มือใหม่ อ๋อนี่เหมือนกับคุยกับบอสอยู่ฮะเดี๋ยวมันก็ค่อยๆสอนแม่ อ๋อเนี่ยทีมเราต้องมีแทงครับนี่เพื่อนเรามาช่วยแล้วนี่ถ้าไม่มีตัวนี้นี่น่าจะเสียหายหลายแสน เพื่อนเราเริ่มเข้ามาแล้วตอนนี้ ธรรมดาบวกคนเดียวไม่ได้ต้องมีเพื่อนเข้ามาด้วย มี combo ต่อเนื่องด้วยว่ะถือว่าทำออกมาได้ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ดูครั้งแรกก็ประทับใจ ข้าคือดักลาสที่กับความสามารถระดับนี้อาวุธดูจะไม่ค่อยเข้าท่าสักเท่าไหร่ นี่มีการสั่งสอนพระเอกเป็นเล็กน้อยนะก่อนจะเก่ง เข้าร่วมดักลาสเรียบร้อยแล้ว เอาละครับผมตอนนี้เรามีอยู่3คนแล้วฮะเป็น3เกลอ แต่ว่าเป็น4เกลอนะฮะโอ้โห มาตอนแรกอันนี้คือเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะฮะเราจะตั้งชื่อเป็น JEDDOO ไปฮะ โอเค ตัดสินใจแล้วว่าจะใช้ชื่อนี้ ชื่อทีมเสร็จสมบูรณ์เป็นชื่อทีมที่เท่มากก็แน่นอน ไม่ค่อยคุยเท่าไหร่เลย <laughs> อันนี้ก็จะมีการสอนนะฮะว่าเบื้องต้นแล้วเราต้อง ทำอะไรกับเกมนี้บ้างนะครับ อันนี้คืออะไร เหมือนกับว่าเขาจะให้เรามาดูอาวุธนะครับว่ามันมีอะไรอยู่ในinventory เราบ้างนะครับ สามารถตกแต่งตัวละครได้ นะฮะในแต่ละตัวละครก็จะมีอาวุธ มาให้เรา เอาไปใช้นะครับ ขั้นตอนแรกมันก็จะเป็น tutorial แหละครับ ก็เพื่อให้แบบว่า ก็ดูเลยฮะ ว่ามันมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้กันบ้างนะครับ นอกจากชุดไม่ว่านะฮะ ก็มีการ แกะเอาของไปใช้ด้วยนะฮะ อันนี้เหมือนจะเป็นอาวุธมันอยู่แล้วอะไรครับ ก็แต่ละรูปก็คงจะแตกต่างกันนะ ตอนนี้เรามีแค่3ตัวนะครับ ส่วนตัวที่4นี่ทำไมมันหมองมนอย่างนั้นนะ ตัวที่ยืนอยู่ขวาสุดนี่เหมือนกับว่ายังจะ ไม่ค่อยปลดล็อกเท่าไหร่นะฮะ ไปดูที่กล่องของขวัญกันหน่อยดีกว่าฮะ มีอะไรไหม มันไม่ให้กดอะ <coughs> เมื่อเขาไม่ให้กดเราก็ตามเนื้อเรื่องก่อนนะ Hunter League อันนี้เหมือนจะเป็นตะลุยด่านนะ น่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยฮะ นี่คือตัวละครที่ โดนจับไปแต่ว่า เราต้องเล่นไปยันด่านที่9เลยเหรอ เราถึงจะได้ตัวละครนี้มา นี่เพิ่งจะด่านแรกเองนะ <laughs> เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงการจัดทีมกันก่อนดีกว่า จัดทีมนี้เราจะมีเอียน นะ มี บวกสล็อตเพิ่มเข้าไปก็จะมี ตัวผู้หญิงมานะ เป็นตัวฮิลแล้วก็เลือกสล็อตเพิ่มมาอีก มันจะมีโล่แต่ละเวลที่ไม่เหมือนกันนะในแต่ละตัวละครนะครับผม สามารถเลือกอาวุธได้ในภายหลังถ้าเรามี นะ ตามที่ผมเข้าใจอยู่ตอนนี้นะครับผมนี่สาระมาเต็มนะตอนนี้ยังไม่ไร้สาระเท่าไหร่ เอาละเราเข้ามาในมงเม <laughs> ชื่อมันตลกจังวะมงเม มีตีฮะสามารถเลือกตัวละครได้นะครับ ว่าเราจะให้ตัวนี้วิ่งไปทางไหนนะโจมตีอยู่ข้างหลังนะครับ สามารถเลือกเป็นตัวละครได้เลยนะครับนี่ ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ มีการคาดเดาด้วย ตอนนี้เหมือนกับว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ สามารถบอกทีมให้กดปุ๊บ อ๋อ มีหลบ มีขึ้น มีหลบด้วยนะฮะ เลือกทีมนี่คือเลือกทั้งหมดเลยนะครับผม ถ้ากดไว้ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองฮะ คือมันจะมีเส้นสีแดงบอกว่าให้เราต้องหลบอะไรแบบนี้ ในตอนเล่นนะครับผม ค่าหัว50,000เลยแล้วเนี่ย ใช้ skill หน่อยแล้วกัน ป้องกันโล่ มีอะไรใส่หมดฮะบอกไม่ถูกแล้วแต่ละ skill นี่ทำอะไรได้บ้าง movement หน่อยฮะนี่โชว์เต็ปอะกิ้งอีกทีอ้าว อะไรวะ กำลังมันเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งขัดไอ้นี่อะไรอ่ะ เย็ดเคมีท่าไม้ตายด้วยว่ะ อ๋อนี่มัน เย็ดเค เปิด ulti ทั้งทีมเลยฮะ โอ้ เย็ดโจ ไอ้เกมมันเฟี้ยวว่ะครับ เกมมันเฟี้ยวเลยเนี่ย แหม ไม่ธรรมดาเล่นไม่ยากด้วยครับ เงินค่าหัวนี่50,000เลยทีเดียวฮะ มุงโกะผู้เฝ้าประตูฮะ ได้มา3ดาวสำหรับการเคลียร์ด่านในครั้งนี้กดออกเลยครับ เล่นใหม่ทำไม เอาละครับตอนนี้เราก็เคลียร์เสร็จไปด่านหนึ่งนะแล้วก็มี เหมือนกับว่าตรงนี้จะเป็นค่าหัวที่เราฆ่ามันได้นะฮะก็จะได้ตังมาหรือเปล่า อันนี้เป็น leaderboard นะครับตอนนี้ผมเพิ่งจะเป็น เหมือนจะเป็นบอลนะฮะเป็นโล่ไม้ กดไปตรงนี้จะมีเหมือนภารกิจรายวันนะครับเป็น quest รายวันที่เราสามารถเข้ามากดรับได้อะไรแบบนี้หรือเปล่า จะได้เป็นอาวุธเข้ามาในตัวเรานะฮะก็โอ้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวฮะ ตอนนี้เขาให้เราเข้าไปเล่นที่ อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรครับเนี่ย มีการจัดทีมด้วย ดูเหมือนว่า ตัวนี้จะมีอาวุธเพิ่มหรือเปล่า What นี่คืออะไรอ๋อสามารถมีการสลับที่ยืนกันได้ด้วยครับ ว่าจะให้ใครเป็น leader ของทีมนะฮะ อยากให้ตัวไหนเป็น leader ก็สามารถตั้งไว้เป็นอันแรกได้นะครับ ไม่มี item อยู่ด้วยนะฮะการเลือกอาวุธเป็นการสร้างโอกาสที่ดีใช่แล้ว นะแต่ละตัวสามารถเลือกอาวุธได้นะแต่ว่า โอ้โห ดาบมันเยอะมากฮะแต่เรายังไม่มีดาบเลยตอนนี้ โอเค เราก็ไปแค่3คนก่อนฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในแมปแล้วนะ เอาละครับ มีการ ศัตรูนี่เริ่มมาข้างหลังเราแล้วด้วยฮะ skill ถือว่า delay ก็ไม่ช้ามากจนเกินไปนะ เราสามารถ ใช้ได้ต่อเนื่องเลยนะฮะ ถือว่าไม่ต่อเนื่องมากแต่ก็ได้อยู่ฮะ ตอนนี้บอสมาแล้วฮะ <laughs> บอสเป็นตัวน่ารักจังวะตัวกระจิ้วหนึ่ง นี่ไงเจอตั้งโล่ไปหนึ่งที นี่ให้พระเอกตีไปฮะ Moonshot ตีไปครับ เกมนี้เล่นไม่ยากก็นั่งดูอย่างเดียวคอยกด skill ก็พอฮะพอเลื่อนลดหน่อยก็โยน heal แค่นั้นแหละจบข่าว ไม่มีอะไรยากฮะ แต่ว่าต้องอัพตัวละครให้มันโหดๆหน่อย ได้รางวัลมาถึง3ดาวแล้วตอนนี้ level up ไปที่เรียบร้อย เหมือนว่ายังสอนไม่หมดเลยนะตอนนี้ ซึ่งเกมนี้เนี่ยลืมบอกไปเลยว่าเป็นเกมแนว Action RPG นะที่ว่าเราต้องเป็นผู้นำนะของกลุ่มเกมนี้แล้วก็ต้องมีการวางแผน <laughs> ลิ้นพันนะฮะ ซึ่งหลักๆเลยเกมนี้ก็คือการล่า monster นะฮะแล้วก็สะสมอาวุธเพื่ออัพให้ตัวละครเราเนี่ยครับมี ค่าโจมตีที่เหนือกว่าชาวบ้านเขานะแล้วก็ไปลง เขาเรียกอะไรอะ Hunter League มันเป็นการแบบ PVP อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับมีการอัปเกรดอาวุธด้วยโอ้ ดูดพลังนี่คืออะไรวะ อ๋อนี่บวกค่า status ให้ดาบด้วยนะครับเนี่ย ต้องมีของประมาณนี้ฮะเลย ดูดได้นะ นี่ถ้าไม่สอนนี่ผมก็ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกันหรอกว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะ เราจะออกจาก cutscene นี้ก็ไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะให้เราเล่นต่อไปนะ โอ้โห นี่ฮะเราออกมาได้ฮะ มาดูที่โหมดเกมนี้กันก่อนนะฮะผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ไปที่ของขวัญนะครับในตรงกล่องนะครับก็จะมีกล่องทองนะฮะซื้อ10ครั้งฟรีด้วย เปิดไปเลยละกันได้อะไรวะเนี่ย ค้อนโทเทมคอค้อนโทเทมคอนี่เอามาทำอะไรได้ เรายังไม่รู้นะฮะแต่คนขายนี่น่ารักน่ารักเลยทีเดียว โอ้มีสีขาวสีดำนะแต่สีขาวน่ารักกว่าครับดูใสๆนะครับ อันนี้กล่องนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ มีระบบการเติมเงินด้วยนะครับผม ซึ่งการเติมเงินจะมีเหมือนกับว่าเป็นช่วงกิจกรรมก็จะได้โบนัสพิเศษอะไรมานะแล้วก็เป็น item rare ด้วย นะครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นเช็คชื่อรายวันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เรากดมาแล้วเราก็ได้อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยนักแม่นปืน ว่า skin เหรออ๋อมี skin ด้วยเหรอครับเนี่ย วันที่1ก็รับไปนะวันที่2เราถึงจะได้นะเป็นชุด skin นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะฮะ ซึ่งเราถ้าเราเข้ามาเล่นแล้วก็รับเข้าไปทุกวันทุกวันเนี่ยฮะก็จะมีของที่แจกให้นะครับผม ตรงนี้เป็นอาวุธนะฮะ เราสามารถรับได้ด้วยนะครับผม เหมือนกับว่าจะเป็น quest อะไรที่ว่าเราเคลียร์อะไรตรงไหนเสร็จแล้วก็จะได้รับมานะฮะ คาดว่าน่าจะใช่ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการ login อีกนะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่าของแจกเขานี่เยอะมากนะฮะ ตรงนี้เหมือนจะเป็น อ๋อ นี่เป็นกล่องนะฮะ ตรงนี้ล่ะ อันนี้ร้านค้านะ เขียนอยู่ตัวเบลเลอร์ นะครับ มีเพิ่มเพื่อนแล้วก็ยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรอีกต่างๆนะ company นะครับ แล้วก็มีกิลด้วยนะ นี่ฮะ Arena League ก็คือเหมือนกับว่าเราต้องสู้กันไปเรื่อยๆฮะ ก็จะมี ให้ปลดล็อกไปสู้กับ player คนอื่นด้วยนะ ก็อย่าลืมปั้นทีมตัวเองให้โหดๆเข้าไว้นะครับผม ในส่วนของ quest นี่ ถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆตามด่านเราก็จะได้ปลดล็อกของมานะ ซึ่งก็เล่นไม่ยากเท่าไหร่ครับ ใครที่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก็ถือว่าชิวๆนะฮะ ในส่วนของขวามือข้างบนนี้นะฮะ ตรงรูป ที่บังคับเรือเนี่ยฮะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ก็จะมี ชิงค่าหัวในการ kill boss ได้นะครับ หรือเปล่าวะ ใช่ไหม เมื่อกี้มันยังมีอยู่เลย น่าจะเข้าใจผิด ในส่วนของ Hunter นี่ก็คือตัวละครของเรานะ สามารถ อัปเกรดเลเวลได้นะ แล้วก็มี skin มี soul ด้วยเหรอเนี่ย โซนี้เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันเอาไว้อัปเกรดตัวได้นะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็มีตัวละครอยู่ 4 ตัวเหรอ ใช่ไหม 4 ตัวพร้อมกับ skin อันนี้คือกระเป๋าของเราอะมีของขวัญอยู่ด้วย เอาเปิดดิครับ รออะไร ได้รับของขวัญแล้วนะ เป็นบลู 1,500 แล้วก็เงินอีก1 ล้าน พลังงานอีก1,000นะ พลังงานนี่เหมือนกับว่าเอาไว้เล่นในว่าต่อวันเขาถ้าพลังงานหมดก็หมดเลยอะไรแบบนี้ฮะ แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้อีกฮะ โอ้โห ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะเลยฮะ บอกเลย เกมนี้น่าจะ วุ่นวายอยู่ฮะ มาที่กล่องจดหมายกันบ้างนะ ตอนนี้ อ๋อ มีออนไลน์ครบ 10 นาที 30 นาที ชั่วโมงหนึ่งก็ได้รับของเป็นเวลาด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยฮะ รางวัลเล่นครบ 10 นาทีของ GM ได้รับแล้ว 100,000 เล่นครบ 10 นาทีก็ได้อีก โอ้ ของแจกจะเยอะไปไหนเนี่ย นี่อะไรเนี่ย เอ้า โอ้โห พี่กินกู พี่กิน <laughs> ได้ถ่ายทอดสดแล้วนะตอนนี้ อันนี้อะไรวะเนี่ย เอ้ย ทำไมของมันเยอะอย่างนี้ โอ้ แจกเยอะเกินไปแล้ว ป้านะ โอ้ GM แจกหนักจัดเต็มมากครับ ตอนนี้เงินจะมีอยู่2 ล้านแล้วนะครับ มีพลังงานแถมมาอีก มีกล่องชิ้นส่วนด้วยฮะ ได้มาอีก100ปูนะครับผม ก็ได้เงินมาอีก100,000นะตอนนี้ผมมีตังค์อยู่จะ200,000แล้วครับ มีอะไรอีกไหม เหมือนระบบเขาก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะมีตั้งค่าแล้วก็มี Facebook Group ด้วยฮะ มีบัฟของวันนี้ด้วยนะครับผม ตรงนี้เป็นคลังของอาวุธนะฮะซึ่งเรา ก็เคยดูไปแล้ว นะครับเราสามารถสร้างอาวุธได้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย สามารถสร้างอาวุธเองได้ด้วยฮะถือว่า ก็เพลินๆนะฮะเดี๋ยวเราลองไปเล่นด่านนี้อีกด่านหนึ่งดูครับ กดไปเลยตอนนี้เราเจอบอสตัวกระจ้อยล่อยฮะซึ่งก็ไม่โหดเท่าไหร่ มีการใช้บูเพิ่มพลังของ มีการใช้บูเพิ่มพลัง อันติของทีมด้วยนะครับเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องรอชาร์จให้มันเต็มนะเราสามารถกดบวกเต็ม100ไปตั้งแต่อยู่ในล็อบบี้ได้เลย นะครับ เอาเว้ย โอ้โหรู้สึกว่าเวลเราเยอะเราก็เริ่มจะตีเร็วขึ้นนะครับเนี่ย ตีเร็วแล้วก็ไม่เชิงว่าตีเร็วฮะตีแรงครับจะบอกอย่างนี้ว่าตีแรง <laughs> เอาเว้ย เอาเด้ เอาบวกดิ มีติดสตันด้วยบวกเข้าไปนั่นแหละเพิ่ม buff ให้เพื่อนหน่อยไม่ได้เพิ่ม buff เพิ่มเลือด อย่าไปโดนระเบิดเป็นซี เอาละเจอบอสแล้ว บอสตัวแค่นี้จะมีผลอะไร ลุยเลย นี่ไงฟันไปหนึ่งทีกด ulti ไปหนึ่งดอก โอ้โห มันฟันทีมันเท่จังวะฮะ แหม แม่งทุบทีหน้าสั่นแล้วบอสตาย <laughs> ซึม เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยเลยฮะ จังหวะนี้ บอสโดน ulti ไปทีเดียวฮะถึงกับเดี้ยงไปเลย ตอนนี้เลเวลทีมเป็นเลเวล3แล้วนะครับ แต่ว่าตัวละครเรายังไม่ไอ้นี่เท่าไหร่ฮะ ตอนนี้ตัวละครยังไม่เวล3แต่ว่าทีมนี่ปาไปเวล3แล้วครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของ tutorial นะครับผม เอาเว้ย มันมี tutorial อะไรอีกไปที่คลังอาวุธฮะเหมือนจะว่ามีอะไรใหม่มาเหมือนจะมีอะไรใหม่ไม่เหมือนจะว่ามีอะไรใหม่ ไปที่การวิวัฒนาการนะหรือว่า evolve นั่นเองครับ มีการ evolve ด้วยโอ้ ไม่ธรรมดาว่ะ ซึ่ง การ evolve นี่ถ้าสมมุติว่าเต็มหลอดเนี่ยเราสามารถ evolve ไปเป็น ระดับสูงได้นะอ๋อมี skill ด้วย คือนอกจากการจะเปลี่ยนดาบธรรมดาไปเป็นดาบอีกระดับหนึ่งเนี่ยก็จะมี skill ขึ้นมาด้วย ซึ่ง skill นี่สามารถ up ได้ด้วย JEDDOO ผมไม่ธรรมดาฮะโอเค up skill ไปตอนนี้เป็นเลเวล2นะฮะ แล้วก็เหมือนกับว่าดาบนี้จะอัปเกรดได้แต่ว่ายังไม่อัพนะครับ มีขั้น evo ด้วยว่ะสัตว์เอ้ยไม่ธรรมดาจริงๆฮะ จัดไปอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะอยากรู้ว่า skill evo ของดาบที่เป็นขั้น2แล้วเนี่ย skill มันจะอลังการขนาดไหนอยากรู้อยากลองนะครับผม มาแล้วฮะกับมงแรไอวีนะครับผม อ้าวไหน skill วะ skill เหมือนกับว่ามันเป็น skill ติดตัวของดาบมันนะฮะมันจะใช้ของมันเองนะครับแล้วก็คงจะ ไม่เห็นมันใช้นะฮะคงเป็น skill ติดตัวของดาบเลยครับ เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้อ่านมาเหมือนกัน ไปเลยอุ้ยเอาตอนนี้มีตัวใหม่เกิดขึ้นมาแล้วด้วยฮะ เหมือนจะถึกกว่าเดิมนิดนึงฮะ คือเกมอะไรที่เป็น monster ที่มันตายง่ายเกินไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะแบบมันดูว่าตัวละครเรามันเก่งเกินอะไรแบบนี้ มันต้องแบบค่อยๆไปนะฮะ ซึ่งแบบนั้นจะ work กว่าเพราะว่ามันดูเหมือนเราเล่นเพลินฮะ มันได้กด skill ครบมือมากกว่าอะไรแบบนี้ครับ ตอนนี้เหลือบอสตัวเดียวแล้วฮะซึ่งบอสตอนนี้ตีตายง่ายมากฮะ โอ้โหเหมือนดาบจะฟันแรงขึ้นนะพออีโวมาแล้วนี่ไงโอ้โหฉับทีเดียวตายห่าเลย โอ้ เรียบร้อยฮะ JEDDOO ตัวละครเวล3นะก็ได้กระเป๋ามาอีก สามารถเอาไปอีโวแน่นอนเลย นะครับใช่หรือเปล่า ใช่ไหมใช่ดิต้องอีโวได้ดิวะ ไปที่คลังอาวุธนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ วิวัฒนาการ เพิ่งจะได้แค่5เองครับต้องหาอีก5เพื่อที่จะเอามา อัพเจ้าอันนี้นะฮะโอ้ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอ นะครับฝากเกม Hunter League ไว้ด้วยนะครับผม โอเค ก็ถือว่าเป็นเกมที่ ไม่ผิดหวังแล้วกันนะครับถือว่าไม่ผิดหวังนะสำหรับภาพที่ สวยฮะภาพที่สวย skill ก็สวยฮะ เล่นง่ายเข้าใจง่ายครับผม ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับผม ก็มี tutorial ค่อยๆสอนไปนะก็ถือว่าเล่นไม่ยากนะครับเกมนี้โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็รักทุกคนครับอย่าลืมคาอี้นะจ๊ะ